คำพูดที่ว่าไทยจีนใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันเนี่ยชักจะไม่แน่ซะแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับ New York Times นะครับสื่อของอเมริกามีการเปิดเผยรายงานข่าวลับสุดยอดนะครับ ระบุว่าจีนเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหญ่ให้กับกัมพูชา ก่อนเกิดเหตุปะทะกับไทยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน ก่อนเกิดเหตุปะทะนะครับ จีนได้มีการส่งกระสุนสำหรับเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ให้กับกัมพูชาถึง เจ็ดร้อย นัด และจากหลักฐานครับก็ยังชี้ชัดนะครับว่าจรวดที่กัมพูชาใช้ยิงเข้าใส่ สี่ จังหวัดของไทยนะครับ ซึ่งทำให้พลเรือนของไทยนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กระสุนส่วนใหญ่ก็ผลิตในประเทศจีนครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงต้องรอจีนออกมาชี้แจงแหละครับ